สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดก็จะพาเพื่อนๆมา ชมนะคะ ว่ายายนิดไปตามล่าหาทุเรียนนะคะ ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือคนแก่นะ <laughs> สงสัยจะขึ้นบ้านแล้วนะคะ เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ ล่มแดดล่มลมตกแล้วนะคะ ไปหาซื้อทุเรียนค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ทุเรียนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวว่าได้อะไรมาบ้างมาดูนะคะเพื่อนๆ ทุเรียนคือต้องจองนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ทุเรียนต้องจองนะคะเพื่อนๆ ไม่มีนะคะ ทุเรียนไม่มีนะคะเพื่อนๆ อ่ะหันกล้องมาทางนี้แล้วกันเนาะ มาให้เห็นสวนแล้วกันเนาะ ว่าจะนิดได้อะไรมาบ้างนะคะเพื่อนๆ ได้อะไรมาบ้างมาชมกันค่ะ อันดับแรกคือได้มะม่วงนะคะเพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆดูมะม่วงนะคะ มะม่วงหนึ่งลูกนะคะ เอ๊ะทำไมซื้อลูกเดียว ทำไมซื้อลูกเดียว มองเห็นไหมคะเพื่อนๆ ช้ำด้วยไม่ดีเลยนะคะยายนิดเลือก มะม่วงไม่เป็นนะคะ สงสัยจะเน่าด้วยนะคะ ราคา75โครนนะคะเพื่อนๆ75โครนก็ประมาณ ลูกนี้ประมาณ255นะคะเพื่อนๆ255นะคะ ไม่นั่นเลยเนาะ กล้องไม่อะไรนะ อ่ะหันมาทางนี้แล้วกัน ยายนิดเลือกมะม่วงไม่เป็นนะคะเพื่อนๆมันเห็นไหมมันช้ำนะคะ แล้วก็เน่าด้วย ลูกนี้นะคะ บ้านเราเห็นไหมบ้านเรานะกิโลหนึ่งก็15 20 30เนาะ อันนี้หนึ่งลูก75โครนก็255บาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วแต่ว่าค่าเงินขึ้นลงเนาะ ยายนิดเห็นไหมยายนิดเลือกไม่เป็นนะคะเพื่อนๆไม่ดูด้วย ขนาดว่าถือมาอย่างดีเลยนะคะอุ้มมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เน่าอีกนะคะ แล้วได้อะไรมาอีกนะคะ ได้ปลานะคะเพื่อนๆ ปลาทูนะคะ ได้ปลาทูนะคะ2ตัวนะคะ104โครนนะคะ ปลาทูนะ ปลาทูนะคะน้ำมะม่วงแล้วก็ปลาทู แล้วก็ได้อันนี้นะคะ เป็นข้าวเปียกเส้นเนาะ กล้องสั่นนะคะเพื่อนๆ ได้ที่ไม้ทำสเต๊ะนะคะ ผงปรุงรสนะคะ59โครนครึ่งกิโลนะคะใช่ไหม425 กรัมนะคะ59โครนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูราคานะคะเพื่อนๆ ได้เห็ดเข็มทองนะคะ13 โครนนะคะ13 โครนนี่ไม่รู้เท่าไหร่นะคะเอา3 บาท 40นะคูณเข้าไปนะคะเงินก็แล้วแต่ขึ้นขึ้นลงๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะแล้วก็เห็ดชนิดนี้นะคะ25 โครนนะคะ เห็ดนะคะ แต่ว่าเสียดายมะม่วงเนาะเน่านะคะเพื่อนๆ มันช้ำนะคะคง อยู่ประเทศไทยดีที่สุดนะคะเพื่อนๆมะม่วงอะไรหรือว่าผลไม้ต่างๆเนาะ ก็มีกินแบบว่า สดๆนะคะอันนี้คือ สงสัยครึ่งนี้ก็คงจะกินไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไปตะเวนหาทุเรียนแต่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆได้มะม่วงนะคะ แต่มะม่วงก็เน่านะคะเพื่อนๆมันเละนะคะมันเละครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ก็ฝากช่อง Saminya & Elisabet Pha Seab ด้วยค่ะ